ครับ
มาถึงที่อินเดีย
อืม
เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างที่ทำการขนย้ายวัวตัวหนึ่งซึ่งคุณลุงคนนี้เขาก็ทำการขนย้ายตามปกติแต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดค่ะขณะที่ พยายามชักจูงลากวัวตัวเองเนี่ยเข้าไปในรถคันนี้
อืม
มันก็ขืนเล็กน้อยเนาะมันก็แข็งขืนเล็กน้อย
อืม
เข้ามาเรียบร้อยแล้วดูเหมือนว่าทุกอย่างก็จะเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแต่มันไม่เท่านั้นค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวชมดีๆนะคะ ระหว่างที่ เข้าไปเรียบร้อยรถก็นำออกมา ขยับมานิดนึงและคนนี้ก็เดินมาด้านหลังบอกแล้วว่าเวลาเดินอย่าเข้าข้างหลัง
โอ้นี่ไง ใช่
ไม่ว่าจะเป็นวัวเป็นม้า
เออ
สัตว์อะไรก็แล้วแต่อย่าเข้าข้างหลังเขาจะเกิดความระแวง
อืม
ถีบดูเหมือนเบาแต่บอกเลยว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ คุณลุงเนี่ย ที่จะไปปิดฝากระบะท้ายเนี่ย
อา
ถูกถีบบริเวณลิ้นปี่เข้าเต็มๆ
อือฮึ
ทำให้บาดเจ็บสาหัสและก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมา
อื้อฮือ
เนี่ยค่ะคนเราก็คิดว่าข้างบนจะลงมาไม่ใช่
อา
คนขับนี่แหละคนจูงเรียบร้อยแล้วโอเคพอเข้าข้างหน้า
อา
คนขับเขยื้อนรถไปข้างหน้า
อืม
แล้วกำลังจะมาปิดฝาท้าย เนี่ยค่ะ เป็นเหตุการณ์อันตรายจริงๆนะคะ
เออ
มีลูกมีหลานเมื่อเราเคยเมื่อวานที่เราหูผึ่งไปก็
อืม
เด็กไปข้างหลัง
ใช่
วัวจะเป็นลูกวัวก็แล้วแต่ถีบเลยนะคะเนี่ยระแวงค่ะ
อา อืม แล้วเขาถีบขาเดียวเนี่ยแต่ว่าแรงเขาเยอะนะครับ
แรงมากแล้วกีบเขาแข็งมากเลยนะคะ
อืม อืม
นะ เพราะฉะนั้นเตือนไว้ค่ะอย่าเข้าทางข้างหลังนะคะ
ครับ